ไปอินดี้ไปอาบน้ำ
ใครจับอาบน้ำให้อยู่
อันนี้มาแล้วเหรอ
แล้วใครอาบให้อ่ะ
ใครอาบน้ำให้อยู่
ไปแล้วเหรอ
ป้าแอลอาบให้
อืม
เป่าเปา เป่าเปาชอบไหมนี่
ความสุขของนางไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกอยู่ตรงหัวเตียง
เฮ้ย ตะกี้นี้ยิ้มสวยเลย
ความสุขของเป่าเปา
เหรอ
มีคนมายังเป่าเปา
มาแล้ว
มีคนมาหรือยังมากันหรือยังมากันหรือยังอ่ะเป่าเปาเขาจะ
500 กว่าแล้ว
เออไม่ได้ไลฟ์นานเลย
โหลสิ ใช่ นะทุกคนคงคิดถึงเปาแล้ว
เป่าเปาไม่สบายติดแม่
เปาไม่
ติดแม่หรือติดพี่อินดี้ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
วันนั้นพี่อินดี้ก่อนที่อินดี้ไม่สบายอ่ะพวกเราก็อยู่กับอินดี้ไง
อืม
ที่หัวหินน่ะแล้วกิ๊บก็ติดด้วยเลยหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็คุกคีกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วที่อินดี้เป็นไข้อ่ะแล้วก็ไปฮ่องกงอ่ะก่อนไปฮ่องกงอ่ะ
อืม อืม
อืมใช่ใช่
ใช่น่าจะนั่นแหละ
อืมใช่พี่อินดี้อ่ะตัว
สวัสดีค่ะทุกคนมาส่งเป่าๆนอนกันนะคะ
พี่อินดี้เชื้อแรงนะเวลาพี่อินดี้เป็นไม่สบายอ่ะติดทั้งสอง
ใช่ นี่ก็เริ่มเหมือนกันนะ
เป่าเปา สนใจอะไรกันจริง ฮัลโหล
อ้าว
bye bye
ทำไมนั่งเรียบร้อยอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ เรียบร้อยวันนี้
อยากไปเกาหลีแล้วเมื่อไหร่จะไป
อืม
เราจะได้ไปเกาหลีกันไหมวะเนี่ย
น่าจะได้แหละเขา
ได้
ฮะ
ตามทำนายที่เขาทำนายบอกว่าคนที่เขาทำนายโลกอ่ะ เขาบอกว่าจะประมาณวันที่13พฤษภา
ก็นั่นน่ะสิ
เราก็กลับมาแล้ว
เราก็กลับมาแล้วอ่ะไม่เห็นเป็นไร
อืม
นี่เธอซ่านะ
เป่าเป่า ไอนิดหน่อยค่ะมีเสมหะ
แต่ตอนแรกไปหาหมอหมอบอก ไม่เป็นไรหรอกกินน้ำเดี๋ยวก็หาย
ไหนดูซิเป่าๆเนี่ย
แต่แล้วก็เห็นเขาไอแล้วกลัวว่าเดี๋ยวนอนแล้วไอก็เลย
อุ้ยกิฟ
มีอะไรหรอ
ให้พ่นยาหน่อย
อุ้ยทำไมมันบวมอย่างเงี้ยเปิ้ล
กิฟกิฟไป
ไปหาหมอมาแล้ว
ไหนอะไรแล้วนี่
หมอบอกว่าให้หยอดอีก3วันแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูแต่หมอบอกว่าไม่ได้เป็นหนักมาก
ไปดู นะ ไหนดูซิ
เดี๋ยวก็หาย
แต่มันเป็นหน่อย
ไหนป้าดูซิ
ช่วงนี้ก็ไม่ใส่รองเท้า
ถ้าบอกว่า
ไหนดูซิ
ใช่ไม่ต้องใส่
ไหนดูซิป้าดูนะ
ปล่อยไว้ไม่ให้แช่น้ำเขาไม่เจ็บด้วยหมอบอกก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นมากเพราะเขายังไม่เจ็บ
ไหนดูซิ เหรอ
อืม
เฮ้ยแต่มันบวม
เว้ยระวัง
กว่าเดิมป่ะหรือเป็นอะไรจะดี
ไม่มันยุบลงไป
เขาก็ไม่เจ็บนะ
มันยุบลงไปแล้ว
โอเคโอเคหายเร็ว
แต่ว่าหมอบอกถ้า3วันมันยังไม่หายเดี๋ยวค่อยมา เอายาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หมอบอกว่ามันเด็กนะเด็กเล็กมันบางคนเขางอกขึ้นมาเองเราไม่ได้ตัด
คนละ อืม
คือไม่ใช่ว่าเราไปตัดโดนเขาอยู่ดีเขางอกขึ้นมาโดน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อืม
เอง
อ๋อแต่เป่าเปาเป็นเล็บอะไรนะเขาเรียกเล็บอะไรเล็บขบเนอะ
อืม เขาเรียก
เล็บขบเล็บขบ
เนี่ยให้ดู
<coughs> เนี่ยค่ะเล็บขบ
ให้ดู ให้ดูให้ดู
เด็กบ้าอะไรเป็นเล็บขบตลกจัง
โอเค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 ไม่
อย่าไปยุ่งอย่ามายุ่ง
ไม่ก็ป้าให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อยไงเขาก็เป็นห่วงหนูไงคะ ใช่ไหม
แต่หมอบอกว่าเล็บเป่าๆน่าจะเป็นได้ง่ายเพราะว่าเล็บเขาอะแบบ
เล็บบาน
แปลกๆไงไม่รู้บานบานและบานบานด้วย
แปลกๆอะไรก็ไม่รู้นิ้วเท้าอะตลกมากเลย
เท้าเป็นเล็บขบอะค่ะ
อันนี้ระวังอยู่ตรงนี้ระวังด้วย
ก็หาหมอละ
อยู่ไหนอะ
มันอยู่บนนี้
เพราะปกติกิ๊บไม่ให้มันเล่นตรงนั้นอยู่แล้ว
เอาเหรอ
อย่าไปให้มันเล่นให้มันเล่นก็ต้องคอยดูมันแต่
เอา อันนี้เป็นมุมอ่ะ
ไม่กิ๊บไม่ให้มันเล่นตรงนั้นอยู่แล้วปกติกิ๊บจะคอยให้มันอยู่ในบริเวณนั้น
เหรอ
เท้าเปาเป็น เล็บขบค่ะแล้วเป่าเปาก็เริ่มมีไอนิดหน่อย
เล็บขบค่ะนี่ไงคะ
ไปหาหมอมาแล้วค่ะ เนี่ย หาหมอ คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
อ้าวงั้นดีเลยอยู่กับป้าป้าแม่ขอล้างจมูกก่อน
ไม่ เป็นต้องเป็นห่วง
จะล้างจมูก
อ่าพ่อไปล้าง
นี่เมื่อกี้กินข้าวหมดหรือเปล่านะ
แม่ไปล้างจมูก
นี่เปิดแอร์
เปิดแล้วเพิ่งเปิดใช่
เพิ่งเปิดใช่ไหม เท่าไหร่อ่ะ
ต้องพูดเบา
อินดี้เบาๆเบา
ทำไมอ่ะ ป้าลี่ร้อนเหรอ
ๆเออ
เป็นไวทองเหมือนป้าเปิ้ลเปล่า
ๆเออใส่ใกล้ใบทองแล้วว่าเราสองคน เลี้ยงไปหลานไปเหงื่อแตกพัก
ไม่ใช่นี่มันแอร์
ต่อไปเราจะมีการถ่ายคลิปวิกฤตไวทองกับเด็กเล็ก
ๆเออ
อุ้ยแต่ละระวัง
อินดี้ อินดี้อยากกระโดดไปกระโดดมาสิลูก
เห็นยังว่าคลิปเอาไอ้นี่มาไว้ในห้องน้ำอ่ะ
นะ
เออเห็นป่ะ
เออ
ไม่รอ ใช่ไหม
good idea เห็นไหม
อ๋อ ก็เวลารอ อ๋อไหนขอไหน
ไม่เพราะเมื่อวานอาบน้ำไงแล้วไม่มีใครอยู่กันสองคนก็เลยเอาไอ้นี่มา
นี่ แต่ญี่ปุ่นน่ะทุกมุมอ่ะมันมีที่นั่งนั้นเลยดีนะ
อ๋อเนี่ย ที่นั่งของเป่าเปาในห้องน้ำนะคะเพราะว่าคุณแม่ตอนนี้เลี้ยงเดี่ยวเมื่อวานอีเย็นก็ไม่มาอยู่รับ
ห้องน้ำอ่ะที่นั่งในห้องน้ำอ่ะ นั่งรอในห้องน้ำ
ไม่มีใครอยู่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ใช้ แม่ก็เข้าซ่วมไปลูกก็นั่งรอนะคะ ดีมากเลย
ทำอะไรก็ต้องคอยเรียกคอยร้องให้ฟังร้องเพลงแล้วก็ฟัง
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหม strong สมัยก่อนป้าก็เป็นแบบนี้แหละ
ได้
ลูกสองจะด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรมีคิดถึงผัวนิดหน่อย
เล็บขบ คุณหมอดูแลใกล้ชิดอยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วงเล็บขบของเป่าเปานะคะ เขาไม่เจ็บ แล้วก็มีทา อะไรนะ
เบตาดีนเบตาดีน
เบตาดีน คุณหมอให้ทาเบตาดีน ถ้าอีก3 วันเขาเห็นแล้ว ถ้าอีก 3 วันไม่หาย
อ๋อ จะโชว์อีกแล้ว
ไม่เอา อย่าไปโชว์
เหรอ
เป่าเป่าของหมา
เล่น
ถ้าอีก 3 วันไม่หายก็
นี้
ทุกคนคงอยากจะเห็นพี่อินดี้สอนเป่าๆเล่น
หมอ
watermelon น่ะ
เอาไหมเต้น Watermelon ดีไหม
ไม้ได้ไหม แป๊บนึงพี่ดินดี้เอาเลยพร้อมแล้วเป่าๆก็จะดูละ
อาบน้ำแล้วนะ
ไม่ต้องกดละแล้วนะ one two three เลย watermelon
ถุงยาคิดไปไหน
มาตรงนี้มาตรงนี้อย่าไปตรงนี้หัวนอนน้อง
พี่อินดี้ขายืนเลย watermelon ให้น้องดู
อุ๊ยเราไลฟ์พร้อม
one
The Mask ไทยแหละอะไรนะ The Mask Single เลยอ่ะ
เอาเหรอ
เขาก็เลย
หายไป
เขาก็เลยมาดูเป่าๆกัน
เอาเหรอ
ก็ไม่
ละ
ตายละอย่างนี้
ตอนนี้ The Mask โฆษณา
เอาคุณ The Mask คนไหนอินดี้เร็วๆเดี๋ยว The Mask มาค่อยปิด
ดูสองอย่างในเวลาพร้อมเดียวกันได้
เร็วค่ะพี่อินดี้ขา พี่อินดี้เร็ว watermelon โชว์เลย one two three
บ้านเราก็ดูนะ The Mask วันนี้ดูข้างล่าง
เป่าร้อนเปล่า
เมลอน
ทำไมเดี๋ยวคีย์สูงจังเลยอะคะ
Papaya, papaya,
อ๋อ
banana, banana, Banana fruit salad
สาและ อ่ะหนูทำด้วยหนูทำด้วยเท้า
fruit salad
<laughs>
เท้าเท้า
จะสลัดแบบนี้แบบนี้
หัวมันหัว
อ่ะ
ชิค
เหงื่อออกเปล่า
watermelon สิ watermelon
ไม่ใช่ไม่ใช่ชิคชิคแบบ
อินดี้อย่าเดินไปเดินมาหนูฝุ่น
เออ
ชิคแบบนี้ชิค
kick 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 เหรออ๋อ
อุ้ยระวังระวัง
kick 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 อ่ะ
no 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 no
one two three
ชื่อชิคเอาชิคชิค
kick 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 kick
อย่าเลยดีกว่าอย่าคลิกดีกว่าอย่าคลิกดีกว่า
ชิคแหละ ไม่ชิคดีกัน
นะ คลิกไว้เล่นข้างล่างดุ
ชิคต้องเล่นข้างล่าง
โอ้จริง
ใช่ใช่
นี่ข้างล่างเราเล่นอย่างอื่นเราเล่นอย่างอื่นเราเล่น
เหรอเหงื่อออกเหรอ เฮ้ยเป่าเป่าเหงื่อออก
เหงื่อแตกก็ร้อนน่ะ
เราเล่นตบมือแผ่แผ่
เออ
เปิดอุณหภูมิ
แผ่
ผมกระเซิงหมดเลย
เท่าไหร่ป้าไปดูหน่อยป้าก็เหงื่อแตกเหมือนกัน
ดูซิ เป่าเป่าผมกระเซิงหมดเลย
ก็มันเปิดห้องนี้ไงปิดไป
กินนมกินนม
แล้วก็เปิดไงไม่ได้เปิดแอร์ทิ้งไว้
ตอนกลางคืนเป่าเปายังไม่ได้กินนมเป่าเปา
ใช่
เนี่ยมาละดูนี่เดินคล่องเลยนะเป่าๆนะ
เป่าเปา เป่าเปา
จะตกรูนี้ไหมอ่ะ
กินนม กินนมกลมกลม
แต่ถ้าเกิดนอนนะกลางคืนนะ
กินนมกลมกลม
อุ้ยอุ้ย
ถ้าหลับอยู่นะแล้วลูกรู้สึกตัวนะบางทีอะมุดไปไหนไม่รู้
กินนมกลมกลม เป่าเปาขากินนมกลมกลม กินนมกลมกลม
อีกสักพักหนึ่งอ่ะมันจะปีน
ดูเนี่ยนางยืนเนี่ยนางยืน
กินนมกลมกลม
อืม
เก่งมาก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 
อืม เดี๋ยวนะไอ้นี่มันเริ่ม
กินนมกลาง
เพียวจับไว้จับไว้จับไว้
มาสุดแล้วอ่ะ ต้องเอาหมอนเนี่ยหรือเอาอะไรอ่ะขั้นไว้ซอกไว้ตรงนี้หรือเปล่า
เก่งมาก กินนมกลาง
เพียวจะดูหน่อย
คืน
เมื่อกี้พี่ลี่ได้ดูตอนเป่าเปากินมันเผาญี่ปุ่นปะคะ
กิน
นางกินดีเลยไหม
กิน
เก่ง
แล้วถ้าเราจะ
นี่กิฟอันนี้เปิดยังไงอ่ะเมื่อเราจะให้มันเปิด
มากนะ กินเลยแหละมาเอาให้พี่ดีดีดี
อันนี้เหรอ
เมื่อกี้เขาตั้งไว้แล้ว
กินกินกิน
มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ที่อันนี้เหรอมันไม่ขึ้นมา
กิน จับถือไว้
เก็บตรงเนี้ย
อากิบ
ไม่ต้อง
ไอ้รูตรงเนี้ย
โทรศัพท์อากิบ
ที่หลังต้องหาอะไรอุดนะถ้าอีกหน่อยดึกดึกสมมติตื่น
อากิบโทรศัพท์อากิบ อันนี้กินกินกิน
ไม่กิฟมีกั้น
มุดรอดมือ
เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ไว้เลย ทุกมุม
เดี๋ยวพี่ให้
ทั้งหมอนทั้งผ้าห่ม
ตัวรอดออกมา
เดี๋ยวพี่ให้ลูกโป่ง
ตอนนี้ยังอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไอ้พวกนี้ออกแหละ
อีกสักพักหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยป่ายปีน
ทั้งหมอนทั้งผ้าห่ม
พี่ให้ กินนะกินนะสองสองสอง สองปากว่า
แสบนะไอ้เปาเนี่ย
ปาปาอ้าอ้าอ้า
อินดี้
ไปหาหมอนะเจอหมอปุ๊บ
อ๋อ อ่ะสองคอสอง
สวัสดีค่ะหมอ
ไหนไหน
คอ
อืม
สวัสดีค่ะมันบอกเป่าเปาสวัสดีค่ะ
เป่าเป่
<laughs> เหรอ
แล้วตอนจะกลับมันก็
า
bye bye หมอ
อ๋อ
bye bye หมอ bye bye หมอใหญ่หมอหัวเราะใหญ่
เก่งแล้วใช่ไหมคะ
เป่าเปาขาเป่าเปาเดี๋ยวพี่ให้นี้
อืมเดี๋ยวพี่ให้นี่นะ
เป่าเป่า
เออ
เป่าเป่า
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องยังยืนไม่ค่อยไม่เป็นไร
นี้
โอเคขอบคุณค่ะพี่อินดี้
ป้าป้าปิด Wi-Fi
เป่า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 
เออปิดไวไฟ
กินกินนม
คืออะไรคะอันเนี้ย
กินนม
คืออะไรคะ
กินนม กินนม
ฮะ
ไอ้นั่นมาแล้วมั้ง
กินนม
The Masked Singer เปล่า
มีเอาแก้วน้ำเปล่าให้คุณอีกอันหนึ่ง
ไม่ค้างแล้วมั้งคะ เมื่อกี้มัน
ระวังระวัง
Wi-Fi มันมีปัญหาเข่าระวังเข่าอินดี้
มานี่เดี๋ยวป้าจะเดินไปไหน
เข้าไปเอง
มันดังจังเลยอ่ะ มันต้องยังไงวะอ๋อ
นี่ไงอย่าไปเปิดเทอร์โบดิ
เปิดปกติเปิด auto
เปิดตรงนี้
งมงมงมนมงมนม
ก็คือ เนี้ย
มันจะมันไอเนี้ยมันเบลอร์อะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น Wi-Fi ตอนนี้ปิด
เอาแค่นั้นแล้ว อ่ะ
Wi-Fi ไปแล้ว
อ๋อ
ดีขึ้นไหม
อันนี้อะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
เหมือนจะดีขึ้น
อันนี้ส่วนตัวหรือว่า
อ้าว
Facebook
Facebook
กินกิน
อ๋อ Facebook
ไฟแดงขึ้นนี่แปลว่าต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วมั้งไอ้ต้องไปล้างฟิลเตอร์มั้ง
มะพร้าว เขียวจื้อ ตื้อตื้อ
อืม
ล้างแล้วป่ะ
ก็ให้น้องสิคะให้น้องด้วยให้น้องด้วยนะคะ
เจ้าชอบ เป่าเป่าขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ดีแล้วเดี๋ยวปกติพี่ก็ปล่อยดีว่าไปแล้ว
ดูนางเดินคล่องเลยนะ
เป่าเป่า
เดี๋ยวนี้เดินคล่องจากนี่ไปตรงนี้เลย
นี่กั้นข้ออย่างนี้ยังยืนข้ามไปได้นะของปอมยืนได้แล้วอ่ะ
อืม
เออใช่ไม่ได้หรอก
เจ้าเจ้า
ปล่อยไม่ได้
เมื่อกี้ค้างค่ะเพราะว่าสัญญาณ
เจ้า
Wi-Fi ไม่ดีก็เลยเปลี่ยนเป็น 4G แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ไม่น่าค้างเนาะ
จะขึ้นมานี่ไง
พอหา
เดี๋ยวนี้เป่าเปาไม่ใช้จุ๊บแล้วอะ
อามา
ดี
อามา
เขาไม่เอาอินดี้อินดี้เขาไม่เอาลูก
เขาอยากจะให้ร้องเพลง
ไม่เอา
เขาไม่ชอบ
ไม่ใช่
ไม่ชอบ
พยายามอยากจะอยู่
ใช่ไหมชอบมัน
แค่ว่านอน ละเมอเล่นไม่ร่วง
ขอบคุณค่ะพี่ดี้
แต่ถ้าปีนตื่นเมื่อไหร่แล้วก็ร่วงได้
พี่ดี้อาบน้ำแล้วนะ
แช่น้ำในอ่างไหมแบงค์
พี่ดี้เก่งจัง
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวพี่อินดี้ก็กลับบ้านเดี๋ยวพี่อินดี้ก็
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไงจะขึ้น
เอาปีนเลย
เดินกลับบ้าน
แกอยากเปิดน้ำแช่ในอ่าง
อยากไปดู อืมอืมอืม
หรือเปล่า
ขึ้นได้ไหมอยากรู้ขึ้นได้ไหม
ได้ได้ได้
เคยขึ้นมาได้
เบาๆนะเหรอ
กิ๊เขาขึ้นมา
เดี๋ยวลองดูสิ
อยากไปลอง
เป็นไหม
เดี๋ยวลองดูสิ
แช่
ขึ้นยังไง
เขาขึ้นมาได้ไหม
อินดี้ไม่เดินบนที่นอนหรอก
ขึ้นได้ลงได้
ใส่นิดเดียวก็พอเนาะเพราะว่าถ้าใส่น้ำไม่เยอะ
คานเอาใช้คานเอา
ก็ใส่หมดถุงอะน้ำ
อ่างมันเล็กอ่ะ
อ๋อนั่นแหละหนึ่งอ่างธรรมดา เป่าเปามันทำได้หมดอะ
เนี่ยดังเดินแกอินดี้อยู่เฉยๆอินดี้เดินไปเดินมา
มันปีน มันเหยียบปีนขึ้นไปจะขึ้นคานขึ้นไปบนนั้นยังได้แล้วเลย
บังกล้อง
เป่าเปาขา
อินดี้อยู่เขาจะพูดท่านผู้ชมจะได้เห็นอินดี้ด้วยอินดี้เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะไม่เห็นหน้าอินดี้นะคะ <coughs> เนี่ยลุกอีกละ
ดูซ่า
อยู่ไม่สุข
ดู ดูเป่าซ่า
อุ้ยเป่าเปาซ่า
พี่อินดี้บังน้องไว้น้องจะได้ไม่ตกล่อง
พี่นี่ซ่า ซ่าไหม
<coughs>
นี่ไงขึ้นเป็น
น้องชินไงชินไงพอเขาอยู่ตรงนี้
มันยังขึ้นไม่ได้เลยเรา
มันขึ้น
กำลัง
ยังไม่เห็น
เป็น
พยายามกำลัง
ขึ้นมา
อยู่ที่ว่ามันจะขึ้นไหม
พยายามหาทางกำลัง
นี่ไง
มันขึ้นเป็น
พยายามหาทาง
นี่ไง
มันขึ้นได้
จะมาเริ่มตรงนี้
ทำไมมันจะขึ้นไม่ได้มันขึ้นเป็น
มาเริ่มมาเกาะตรงนี้
นี่ไงมันเริ่มนี่ไงก็ยังลงอีกละ
อ่า เพราะเมื่อกี้เนี่ยอย่างเงี้ยก้าวขึ้นมาไม่เป็น
ไม่กางเกง
อ๋อกางเกงเหรอคะ
เวลาถ้าตัวที่อีกตัวยาจกอ่ะมันจะขึ้นง่าย
อ๋อยาจก
แต่ตัวนี้มันคุณหนูเกินไป
ยาจกซูเหรอคะ จ๋าโอเค
ขึ้นเป็นเป่าเปาเป็นแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยอุ้ยอ่ะให้ร้องให้เขาขึ้นเองสิ
ป้าพับสนใจสนใจ ป้าพับขาให้
ระวังขึ้นไปขึ้นมา ตกล่องรูนะพอดี
แล้วตกไปในรูนั้น
เออเนี่ยอันนี้ต้องกั้นมันเรียกอะไรละ
เอา รูนี้เอาอันนั้นมาปิดรู
ต้องมีหมอนข้างไอ้ใบสั้นๆอ่ะ
สองป้าช่วยพาไปถ้ำกระบอกหน่อยค่ะตอนนี้ติดเป่าๆจนเลิกไม่ได้
นะ
ระวังระวังนะ อย่าให้เขานั่งแบบนั้นเลยจับหน่อย
ไม่ได้หรอกแค่ดันอย่างนี้มันก็ไม่ได้ เขาต้อง
เดี๋ยวอีกหน่อยเป่าเปาเราจะมีช่อง YouTube Channel เป็นของเราเองแล้วนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะบอก FC ไปนะคะ ช่วยกันเข้ามาดูเยอะๆ จะได้ลงคลิปยาวๆที่มากกว่า1 นาที
ป๊าป๊ามารับผ้าห่ม ป๊าป๊ามารับ ป๊าป๊า เอานอนไป
ไม่เห็นขึ้นมาเองเลยอ่ะ
อินดี้อินดี้เบาๆอินดี้เบาๆอินดี้นั่งลงอินดี้นั่งลงนั่งลง
ไม่เห็นขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อมันลื่น
ฮะ
มันลื่นมันลื่นพยายามจะปีนอยู่ไอ้ผ้าไอ้นี่กับไอ้ลื่นนะ
ลื่นอะไร
ใช่
ก็ได้จะเห็นอยากจะขึ้นมาแต่ไม่เห็นขึ้นมาได้เลยเดี๋ยว
เออ เออ มันขึ้นไม่ได้เห็นป่ะ
ก็ให้เขาจัดดูซิว่าจะขึ้นได้ไหม
อ่า มันลื่น
อินดี้ก็เดินไปเดินมานะ
มาอยู่กับป้าบนนี้ มาร้องเพลงกัน
อ่าได้ละได้ละ
เดี๋ยวมันได้นะ
เก่งมากเลย
ได้ละ ได้ละ
<coughs> ระวังหงายนะนั่งปุ๊บหงายเลยนะ
อืมอืม อืม โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ดูทำปากด้วย
ร้อน
อย่าทำปากแบบนี้ อย่าทำปากแบบเป็ด
ทำปากเหมือนนั่นน่ะอะไรนะ ที่ทำหน้า
ทำปากเหมือนปู่
อย่าไปพลาดพิง อ๋อพี่อินดี้ก็น่ารักเตรียมปูที่นอนให้น้องนอน
พอบีไปแล้วค่ะ
คิกแค่คิก
อี อี
อย่าไปกัน
อี
คิดเหรอ
เสยผมหน่อยลูกเสยผมหน่อย
โอ้
ลองสิ
ระวังกันอย่าไปจับผมเขาเยอะเดี๋ยวร่วง
แล้วผมจัดการเลย
แต่
ผมเป่าๆนี่อย่างกับทอง
เนี้ยกวนใจป้ามากเลยท่านผู้ชม
อีเดอะปอยเนี่ย
อันเนี้ยไอ้ข้างหน้าเนี่ย
อันเนี้ย
อีปอยเนี่ยกับไอเนี่ยไอเนี่ย
มีป้าขอถามความคิดเห็นเนี่ย
วันไหนเรามาทำพิธีตัดกันดีไหม
มันมีความรู้สึกไงกับไอ้ที่ยาวออกมาอย่างนี้บ้างคะ
ทำไมปล่อยผมยาวมาอยู่ด้านหน้าแล้วล่ะตอนแรกอยู่ข้างหลัง
อันนี้ ได้แล้วอันนี้ไม่เป็นไรถึงเวลาได้เดี๋ยวผูกจุกแค่ตรงเนี้ย
ไปไหนจะไปไหน
จะ
คุณ
ผูกโบ
ไปหาพี่เหรอใช่ไหมหา
จะไปไหน นอน
ร้อน
พี่เหรอ
อืม
นอน
หาพี่ เดี๋ยวพี่ได้เคลียร์ที่นอนแล้ว
ลงไปหาพี่อินดี้ป่ะ
ลงไปหาไปมา
มา
ไปพี่ห่มผ้าให้มาไป
โอ้ยน้องร้อนลูกอย่าเพิ่งห่ม
ไปปอปอไป ไปเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮีย
พี่พูด
จ้าเอ๋สิคะจ้าเอ๋
พี่เล่นจ้าเอกกับน้อง
เฮ้ย ปอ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  ปอปอมาปอปอมา
นี่ก็ไม่สนใจเลย
โซ โซ จะเอ๋ ปอปอมาปอปอมา
ไม่แต่ว่าแต่จริงๆน่ะให้เขาดูว่ามันน่ากวนใจไหมล่ะเนี่ยเห็นมันด้วยความรำคาญอยู่แล้วตัดมัน
เป่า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 
เต๋อลงไปตรงนี้
มันยาวมาจากตรงไหนเนี่ยตรงกลาง
ไม่รู้เนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งที่ยาวเนี่ย
เป่าเป่า เป่าเป่าค่ะเป่าเป่ามาหาพี่มาหาพี่
ไปหาพี่นะคะพี่
ไปหาพี่
ไปหาพี่อินดี้ไหมคะไป
ไป มานี่มาหาพี่มา
แล้วพี่จะทำอะไร
กว่าผมจะยาวมา
จะให้
อะคะ
ถึงนี่ก็ประมาณ3
ตุ๊กตา
ขวบ
ตุ๊กตา
อุ้ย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 
ไม่นอนแล้วเหรอโอเคไม่นอนละ
อืม
ไม่นอนแล้วเหรอเปล่า
เขาก็คงง่วง
อ่ะพี่เต้นสิพี่เต้น
เดี๋ยวมาอีกรอบ
Watermelon อ่ะเร็วทำตั้งเวทีแล้วตรงนี้เลย อ่ะ
เร็ว
หนึ่ง
one two
two three
อ้าว
What
Watermelon
what
Watermelon Papaya อ้าว Papaya อ้าว
จะถ่ายยังไงให้ได้สองคน
Banana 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 banana
นี่ไม่ถ่ายแนวนอน
Fruit salad
ไลฟ์ fruit salad ไอ
Fruit
ไลฟ์แนวนอนไม่ได้
salad
เก่งมากค่ะ
ขออีกทีได้ไหมอ่ะแหมเป่าเปา
Very good.
ได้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 
ชอบอ่ะ
Very good.
เออขออีกทีนึงเก่งจังเหมือนแม่มาละ
หนึ่งสองสามอ้าว Watermelon
ว้า
Watermelon
เออ
เฮ้ยเฮ้ยป้อนป้อนป้อน
Papaya Papaya Banana banana
อย่างนี้หน้าก็ทิ่มลงไป
banana banana
ฟอด
Salad Salad
อุ๊ยตกใจ
เสร็จแล้วเห็นไหม
พี่นี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่นอนเหรอไม่นอนเหรอ
ไม่นอน
โอเคไม่นอนไม่นอน
อยากฟังเพลงอื่นอีกอ่ะ
ฟังเพลงอื่นนะ
เพลงอื่นอ่ะซิมีเพลงอะไรอีก
พี่มีเพลงอะไรอีกอ่ะ
มีเพลงอะไรอีกดูได้น้องตั้งใจฟังอย่างดี
ไม่มีแล้ว
มีเสร็จพี่มีตั้งหลายเพลงอ่ะ
เลยเดี๋ยว
แฟนคลับบอกว่าผมยาวแล้วซื้อลิปให้เป่าเปายัง
ยังเลยยาวแค่นี้อะนะเส้นหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วแค่นี้อ่ะ
แม่บอกว่าต้องรวบตึงก่อนไง
เออแม่บอกว่าต้องรวบ
ต้องรวบ
อ๋อต้องรวบ
ตึง
ตึงได้ก่อน
ตึงได้ด้วย โอ้โห
อีกนานเลยมึง อีกนานเลยมึงไม่มีทางเลย
ขึ้นอนุบาลมันจะผมยาวอย่างไม่รู้
อุ๊ย
ป้า
อุ้ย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 
สอนเขาสิเวลาลงให้เขาหันหลังลงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเปาๆเวลาลูกจะลงนะ
แบบที่โรงเรียนเวลาเขาสอน
อุ้ย
ลูกนะลูกจะลงลูกต้องทำแบบนี้นะเป่าๆนะเนี่ยลงแบบนี้เป่าๆลงไปใช่ก็ต้องลงแบบนี้
คุณที่อย่าเดินไปเดินมา
ถูกต้องจะมาเถียงอีก
อ่า
เข้าใจป่ะ
อุ้ย ว้าวเอา เอา ป๊าป๊าเล่นของเล่นกับพี่ไหม
ไฟนี้มันร้อนหรือเปล่า
เนี่ยมันจะเริ่มแบบ
เล่นของเก่ง
เข้าสู่โหมดแบบ เหนื่อยแล้วตอนเนี้ยลูกเนี่ย
อ่าจากเนี้ยไม่มีอยู่จะนิ่งไม่ได้นั่นละ
ไปเล่น ตุ๊กตา กับพี่
ไม่ใช่สมัยก่อนนะ
เดี๋ยวเมื่อ
สาว
ลูกตื่นอะไรนอน
ไหร่หัดเดินนะ
เป่าเป่า
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ชอบนะสนุกดีอะ
ค่ะ
ไปทั่ว
เวลาแบบเขาขยับไปขยับมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปทั่วเลย
ก็กว่าจะนอนได้ทีอะปีนไปทางนั้นเหยียบไปทางนี้ก็ต้อง
อืม ใช่ไง
จนเหนื่อยอ่ะ
คอยจับลัด
ถึงจะ
ฮะ
ลัดลัดกลับมา
เหนื่อย
นอนนอนดูดนมทีก็ออกมาแล้วก็ไปปีนไปทางนั้นไปทางนี้แล้วต้องจับลัดกลับมาให้มันนอน
แล้วเหนื่อยหลับไปเองไหมเหนื่อยหลับเอง
เป่าเป่า
ใช่ก็ต้องรัด
เป่าเป่า
จับรัด
เป่าเป่าช่วยพี่หน่อยได้ไหม
บังคับให้นอน
เป่าเป่า ช่วยพี่หน่อยได้ไหม
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่เลยไม่เอาจุ๊บขึ้นมาแล้วไม่เอาจุ๊บมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วไม่ยอมเอาเลย
โอ้ ไม่เป่าเป่าทำไม
เขาไม่เอาแล้ว
ไม่เอากิน
ไม่เอาเขาเลิกได้เร็วดีแล้ว
พี่ให้ นี้
เลิกเอง
สาวแล้ว
พี่ให้นี้อ่ะเป่าเป่าอ่ะ
เป็นสาวแล้ว
เอาไว้ค่ะนี่ค่ะ
ใช้จุ๊บแล้ว
ไปนอนเถอะส่งให้เขานอนปิดไฟแต่แอร์
Good night, my darling.
ร้อนจังเลยอ่ะเปิ้ลร้อนผิดปกตินะ
Good morning, I go with you.
อะไรวะ
Today I go
ไฟนี่มันร้อน
อะไรวะ
tomorrow I go
อะไรวะ
Today.
ไปอินดี้ไปเหอะไปป้าไปส่ง ป้ากลับละไป ดูทำหน้าดูทำปากทำฟันอ่ะเนี่ยปากอ่ะ
นะ จะทำปากแบบนี้นะเป่าเป่า
ทำไมอ่ะ
เป่าเป่า เป่าเป่าเป่าค่ะจะทำปากแบบนี้
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
จะทำปาก
พี่
ไหนทำให้ดูซิแบบไหน
อินดี้อย่ามาเดินตัดหน้ากล้อง
จะทำปากแบบนี้
แบบไหนอินดี้ไหนทำซิ
จะทำปากแบบนี้
แบบ
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนแบบไหนแบบไหนแบบไหนกัน
ไม่ได้แบบนี้
แบบเหยินเหยิน
ไหนหันหน้ามาหันหน้ามา
แบบนี้แหละเป่าเป่าแบบนี้
อ่า
ไม่ได้มันมีกูด
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ
ทำไมถึงไม่ได้
Not be good นะ
not ระวังระวัง
ที่ไม่ให้นี้แล้วนะ
ทำไมคะทำไมพี่อยู่ดีห่วงคะ
ไม่ให้
ขอบคุณค่ะพี่กันขอบคุณขอบคุณเก่งมากเดี๋ยวพี่ให้
ไม่ให้
มันก็เหมือนเป็นลูกกระจอกอินดี้นะสั่งให้
ตุ๊กตาตุ๊กตา
เออ
ทำอะไรก็ทำ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ขอบคุณก่อน
เด็กเล็กกว่ามันก็จะเป็นลูกกระจอกเขา
อีกหน่อยก็เป็นสมุนพี่อินดี้อ่ะ
เออ
จำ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 
แล้วมันก็ชอบมากเลยนะแบบเห็นอินดี้เห็นอะไรมันชอบมากมีความสุข
อ่ะให้น้องสิคะให้น้องสิคะ
จำจำ
เนี่ยแหละมันก็ต้องโดนรังแกก่อนจะเป็นหัวหน้า
เมื่อกี้น้องขอบคุณแล้วไงคะ
ตัวเองต้องเป็นสมุนแก
กลุ่ม
สมุน
เออ
เนี่ยอีกหน่อยก็เป็นสมุน
แก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ก็เป็นลูกสมุนฉันมาก่อนอีแบงค์
เออทุกคนก็เป็นลูกสมุนแกทั้งนั้น
แกต้องโดนรังแกมาก่อน
อันนี้ตอนนี้ก็จะตกของลูกแกแล้ว
ลูกฉันก็ไปเป็นลูกสมุนคนอื่นแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะเป็นหัวหน้ามันต้องเป็นลูกกระจอก
เขา นี่ นี่
แต่ถ้าทางอินไอเป่าเปามันก็สู้คนอยู่นะ
นี่ดูสิ
นะ
วันนี้ป้ามาแป๊บเดียวโดนไปสองจึกเลยอ่ะ
ขยายผมอะ
นอนไปเลย
ปาลี่คนเดียวมันคอยที่จะเล่นงานปาลี่
เปล่า
นี่
เออ อะไรเนี่ยเลี้ยงไม่
นี่
เมื่อก่อนเนี่ยต่างๆเนี่ยต้องมีลูกกระจอก
เชื่อง
ดูดู
นอนไป
ดูการคานขึ้นอย่างเงี้ย
ดู
นอนไปเลยนอนไปเลย
มานี่ชอบหัวเตียงเนี่ยความสุข
เนี่ยถ่ายไปถ่ายไป
ลูกกระจอก
อย่าให้ถ่ายอย่างนั้นสิผมร่วงหมด
ก็ไม่น่าผมข้างหน้ามันเลยไม่ขึ้นเลย
เออถ่ายอ่ะดูสิ
ร่วงแล้วก็จมูกบี้ด้วยจมูกบี้
ถ่ายอย่างเงี้ย
ดูดิ จมูกเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
ไปได้ให้มันทำเดี๋ยวมันทำจัดการเองมันขึ้นมาได้
อย่างนี้มันเฮ้ย
เดี๋ยวมันไปเองอะ
ว่านวมนี่มันแบบระวังนะกินนะ
เพื่อขอ งบนนี้
เกิดมันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็
นอน
เฮ้ยกิฟช่วยเขาหน่อย
หลับเพลิน
ไม่มีมันไม่เคยใช้ผ้าห่มนี้
เหรอ
เวลานอนกิ๊บให้มันใช้ผ้าห่มอีกอันนึงที่เอาไว้กั้นเฉยๆ
เห็นไหม
ระวังมันเข้าไปอยู่ในนี้เสร็จเลย
นี่คันได้แล้ว
นี่เห็นไหม แอะแอะ ได้เปล่าอันนั้นได้เปล่าอันไหนได้บ้าง
No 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 ต้องบอก no no no
อันไหนได้บ้างอันไหน no บ้างลูกอันไหน no เห็นไหมนี่เห็นไหมมันปีนมันเหยียบปีนอันนี้ได้เปล่าอันนี้ได้ใช่ไหม
อันไหนโนอันไหนโน ไม่ได้
อันนี้ได้ไหมเอาไม่ให้กินเข้าปากไง เอ้ย แต่เป่าเปามันเป็นเด็กที่กิบมันขยับกิบก็
ระวังนะของที่ไม่พึงประสงค์นะลูก
หนูไม่ได้เหมือน
รู้แล้ว
เนาะเออคนเป็นแม่สัญชาตญาณมัน
หนูไม่ได้เหมือน ป๊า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 ดูนะหนูไม่
ใช่ไว
หูจะไวไม่มี
ได้เหมือนหนูไม่ได้เหมือน
ระวังขา
แบงค์เอ้ยแบงค์อ่ะ
แล้วไม่มีอ่ะว่าจะได้หลับลึก
หนู ป๊าคะ
ลึกใช่ก็
ไม่มีแล้ว
หนูไม่ได้เหมือน
ถึงได้เป็นไซนัส
ไม่มี
หนูไม่ได้เหมือน
นี่ไง
เออไม่มีจนถึง
ก็หมอ
หนูไม่
กิฟกิฟ
บอกว่า
ได้เหมือน
พี่นะเลี้ยงลูกมากี่คนจนถึงป่านนี้ไม่
หมอบอก
หนูไม่ได้เหมือน
เคยรู้หูนิดเดียวนะจะเด้งขึ้นเลย
หนูไม่ได้เหมือน
ก็หมอบอกที่เป็นไซนัสเนี่ยมนุษย์แม่เป็นทุกคนเพราะว่านอนไม่พอ
อินดี้ ไม่กระโดด
จะมากระโดดทำไม
ฝุ่นฝนมันเยอะ
ลูกรัก ลูกรัก
หูจะไวอ่ะเนี่ยมีลูกแล้วอีกหน่อยหูไว
เออ อืม
แต่กิ๊บก็หูไวอยู่แล้วว่านอนกับแม่นะแม่เป็นหอบอ่ะเราก็ได้ยินตลอด
ก็บอกว่าผมไม่ร่วงค่ะเป็นใบของเขาเด็กที่บ้านก็ขวิดหนักมากค่ะ <laughs> ใช้ขวิดเลยเนี่ย
ไถไปนะไถไถไถไป
เออ
ไถไปจนเหนือเถิกสูงอะ
กุดไหนนาทีนี้กุดไหนดีกุดไหนเหม็น ปาปาระวังหัวโขกกันลูก
อินดี้ไปไหมกลับบ้านนะคะไป ป้าไปส่งแล้ว
บายบาย บายบาย
เขาบอกว่านี่ป้าเข้าใจคำว่าใส่หัวไปจากท่าเป่าเปาเลยนะใส่หัวไป
เออใส่หัวไป
ป่าป่าป่า นี่อยู่ไม่เฉยเลยอ่ะ
ไปแล้วไป
เอ้า
แหม
แล้วมาหอมทีนะป้าไปแล้วลูก
ก็เป็นเด็กอะเขาจะไปอยู่เฉยได้ไง
ยืนเนี่ยยืน
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้ไหมคะนี้ได้ไหม มันต้องคอยหันมามองนะ reconfirm ว่าสิ่งที่มันจะจับเนี่ยได้ไหม
เออเออ
เอ๊ะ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  no no no
ตอนนี้มันก็อย่างนี้แหละอีกหน่อยมันจะทำแบบแอบ
No no no
no
ก็แบบวันนั้นไง no no no
เป่าเป่า no
no no no เปล่า no no
นี่ของอากิฟ อันนี้ของอากิฟใช่ไหมอันนี้ของอากิฟ
no ใช่ค่ะใช่ค่ะ no ค่ะ ตอนบอกก็เอามาวางไว้แล้วกูจับอะไรได้บ้าง
กินอยาก อืม
จับอันนี้ใช่ไหม
ลูกลูกพอแล้วลูก ไม่เอาละค่ะพอแล้วนะคะคนเก่งของแม่พอนะลูกนะ
มีความสงสัย
นะลูกนะ
ป่าพี่นี่ป่ะเรากลับบ้านกันดีกว่าป่ะ
ป้าเรานอนดีกว่า
ป่ะป้าไปแล้วนะคะ
เรากลับบ้านดีกว่า
มาเป่าเปามาหอมทีนึงป้าไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเบาๆ
Come on kiss อ่ะ
โอเค
สวัส
bye bye
มา kiss ค่ะ kiss ค่ะ
ให้เป่าๆนอนเยอะๆจะได้หายไวๆ
โอเค bye bye นะคะแฟนคลับอ่ะเป่าเปา bye bye เลยลูก
ชื่นใจนะชื่นใจนะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye
อ่ะ bye bye โบกมือ bye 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 bye
อินดี้ขา no jump
bye bye
โอเค good night นะคะ bye bye ค่ะ
พี่ดี้อ้าวเป่าเปาบายบายพี่ดี้เลย